สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแกงคั่วกุ้ง ใบชะพลูใส่ใบกัญชานะครับ มาดูกันเลยพริกแกงก่อนเลยครับ แกงครับคั่วไปก่อนให้หอม อันดับที่สองนะครับ ใส่ใบกัญชาลงไปนะ ครับให้น้ำมันมันออกนะครับ พยายามยีคั่วให้น้ำมันออกนะครับ ไอ้พวกนี้ยิ่งโดนความร้อนยิ่งน้ำมันออกนะครับ สาร THC ออกมาเยอะนะครับ เพื่อเป็นยานะครับ เพื่อนๆไม่คิดอะไรมากนะเป็นยาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามนิดนึงครับผม ไอ้ยา เติมหน่อยครับเติมหน่อย แซ่บ เสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ กะทิลงไปนะครับ ใส่ไปสัก ครึ่งกล่องก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะ เติมน้ำลงไป ครึ่งกล่อง แล้วก็รอเขาเดือดสักครู่นะครับผม อีกทีหนึ่ง นะครับพอกะทิก็เสร็จแล้วเราจะใส่เนื้อกุ้งลงไปนะ ไอ้ยา ครับเนื้อกุ้งลงไปนะครับเตาจะไม่ค่อยฟู่ฟ้าเท่าไหร่นะครับ เตาถ่านก็แบบนี้แหละ เร่งไฟไม่ได้ต่อไปก็จะใส่ผงปรุงรส น้ำตาลนี่หวานตามใจชอบเลยนะผมแค่ประมาณสักช้อนครึ่งพอละ ต่อไปก็ รสดีครับผม แล้วก็ คนเขาสักนิดนึงเดี๋ยวพอเขาเดือดให้กุ้งสุกดีแล้วค่อยใส่ใบชะพลูนะครับสักครู่ครับผม ไปนะครับทีนี้เขาเดือดได้ที่เราใส่หัวที่ลงไปอีกหน่อยครับผมแต่งหน้าครับผม ครับ มันกุ้งน้ำมันกัญชาออกเต็มที่แล้วนะใส่ใบชะพลูลงไปเลยครับผม ครับ ให้ใบชะพลูเขาสลดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆแดกข้าวหมดหม้ออยู่แล้วครับงานนี้ครับผมเพื่อนๆ อย่างที่พูด อย่าตักใส่ปิ่นโตไปกิน ที่สนามบินอีกครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับผม มากินข้าวด้วยกันครับสวัสดีครับ